ความเป็นจริง นี่คือเรื่อง กฎแห่งการข้ามมิติ คุณไม่ได้สร้างอนาคต แต่คุณกำลังเลือกมัน ที่จะมอบกุญแจที่ล้ำหน้าที่สุดในการเปลี่ยนชีวิตค่ะ ที่ผ่านมาเราพูดถึงการดึงดูด หรือเสกสร้างอนาคตที่เราต้องการ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันบอกคุณว่า คุณไม่เคยต้องสร้างอะไรขึ้นมาใหม่เลย จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันบอกคุณว่า อนาคตทุกรูปแบบที่คุณจะจินตนาการได้ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ร่ำรวยที่สุด มีความสุขที่สุด หรือประสบความสำเร็จที่สุด มันมีอยู่แล้วในตอนนี้ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจในกฎที่ล้ำหน้าและน่าทึ่งที่สุด กฎแห่งการข้ามมิติ ศาสตร์ที่บอกว่าหน้าที่ของคุณไม่ใช่การเป็นผู้สร้างที่เหนื่อยยาก แต่คือการเป็นผู้เลือกที่ทรงพลังค่ะ ความจริงที่น่าทึ่งคือ ความเป็นจริงคือภาพยนตร์ที่คุณเลือกฉาย ตามแนวคิดของฟิสิกส์ควอนตัม ทุกสิ่งทุกอย่างดำรงอยู่ในสภาวะของความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัด จนกว่าจะมีผู้สังเกตการณ์ซึ่งก็คือคุณ ไปโฟกัส และให้พลังงานกับมัน ลองจินตนาการง่ายๆแบบนี้นะคะ ชีวิตของคุณเปรียบเสมือนม้วนฟิล์มภาพยนตร์ที่ยาวเหยียด ในม้วนฟิล์มนั้นมีทุกฉากทุกตอนของชีวิตคุณบันทึกไว้อยู่แล้ว ฉากที่คุณสำเร็จ ฉากที่คุณล้มเหลว ฉากที่คุณมีความสุข ฉากที่คุณเศร้า ทุกความเป็นไปได้ได้ถูกสร้างไว้เสร็จสมบูรณ์ จิตสำนึกของคุณคือแสงไฟจากเครื่องฉาย ในแต่ละขณะ แสงไฟของคุณกำลังฉายลงบนเฟรมใดเฟรมหนึ่งของม้วนฟิล์มทำให้เฟรมนั้นปรากฏขึ้นมาเป็นความเป็นจริงที่คุณกำลังสัมผัสอยู่ ดังนั้น การดึงดูดจึงไม่ใช่การพยายามวาดภาพลงบนเฟรมที่ว่างเปล่า แต่คือการเลื่อนแสงไฟจากเครื่องฉายของคุณ ไปยังเฟรมของม้วนฟิล์มที่คุณปรารถนาจะรับชมค่ะ 3 ขั้นตอนสู่การเป็นนักข้ามมิติ ขั้นตอนที่ 1 กำหนดสถานีปลายทางให้ชัดเจน คุณไม่สามารถเดินทางได้ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน วิธีปฏิบัติ ให้คุณสร้างภาพนิ่ง หรือ snapshot ของความเป็นจริงที่คุณต้องการจะข้ามไปอยู่ให้ชัดเจนที่สุด ไม่ใช่การจินตนาการยาวๆ แต่คือฉากสุดท้าย สั้นๆ ที่บ่งบอกว่าทุกอย่างสำเร็จแล้ว เหมือนที่เราเคยเรียนในเรื่องกฎแห่งการสวมบทบาทค่ะ ตัวอย่าง ภาพที่คุณกำลังถือโฉนดบ้านในฝันไว้ และรู้สึกถึงความตื้นตันใจและความปลอดภัย หัวใจสำคัญ ภาพนี้ต้องทำให้คุณรู้สึกถึงความเป็นจริงนั้นได้อย่างท่วมท้นค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ปรับจูนเครื่องรับสัญญาณของคุณ เมื่อคุณมีภาพของสถานีปลายทางแล้ว หน้าที่ของคุณคือการปรับจูนเครื่องรับสัญญาณ ซึ่งก็คือแรงสั่นสะเทือนของคุณ ให้ตรงกับคลื่นความถี่ของสถานีนั้นค่ะ วิธีปฏิบัติ การทำสมาธิข้ามมิติ หาที่เงียบๆ หลับตาลง หายใจเข้าออกลึกๆ จนรู้สึกผ่อนคลาย นำภาพนิ่งของฉากสุดท้ายที่คุณเลือกไว้เข้ามาในจินตนาการ จากนั้นอย่ามองมันเหมือนเป็นภาพถ่ายนะคะ แต่ให้คุณก้าวเข้าไปในภาพนั้น สวมบทบาทเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นนั้น ผ่านมุมมองบุคคลที่หนึ่ง ใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า คุณเห็นอะไร ได้ยินอะไร ได้กลิ่นอะไร สัมผัสอะไร และที่สำคัญที่สุด คุณรู้สึกอย่างไร จงดื่มด่ำกับความรู้สึกนั้น ความรู้สึกสำเร็จ ความรู้สึกซาบซึ้ง ความรู้สึกโล่งใจ ให้มันแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของคุณ นี่คือขั้นตอนการปรับจูนค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ใช้ชีวิตอยู่ในสถานีใหม่ หลังจากที่คุณปรับจูนคลื่นในจินตนาการแล้ว คุณต้องยึดมั่นอยู่ในความถี่นั้น แม้ว่าโลกทางภายนอกจะยังไม่เปลี่ยนแปลงก็ตาม วิธีปฏิบัติ หยุดเล่าเรื่องราวเก่า เลิกพูดถึงปัญหา หรือชีวิตในเวอร์ชั่นเก่าของคุณ ตัดสินใจจากตัวตนใหม่ ตลอดทั้งวัน ให้ถามตัวเองว่า คนที่เป็นฉันในเวอร์ชั่นนั้น เขาจะคิด รู้สึก และตัดสินใจอย่างไรในตอนนี้ แล้วทำตามนั้น มองข้ามภาพลวงตา เมื่อโลกสามมิติแสดงภาพที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงใหม่ของคุณ ให้คุณยิ้มแล้วบอกกับตัวเองในใจว่า นี่เป็นเพียงภาพยนตร์เรื่องเก่าที่กำลังจะฉายจบแล้ว ฉันได้เปลี่ยนไปดูเรื่องใหม่แล้วต่างหาก ทำความเข้าใจความหน่วงของเวลา แล้วทำไมฉันไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงทันที เพราะโลกทางกายภาพมีความหนาแน่นและเฉื่อยชากว่าโลกแห่งพลังงาน มันจึงมีความหน่วงของเวลา เปรียบเสมือนคุณเปลี่ยนช่องทีวี แล้วต้องรอสัญญาณภาพสักครู่ ในช่วงเวลานี้ จักรวาลจะสร้างสะพานแห่งเหตุการณ์ หรือ Bridge of Incidents คือชุดของเหตุการณ์ ความบังเอิญ หรือแรงบันดาลใจต่างๆ ที่จะนำทางคุณจากความเป็นจริงเก่า ไปสู่ความเป็นจริงใหม่ หน้าที่ของคุณคือ ไว้วางใจ และเดินไปตามสะพานนั้นค่ะ บทสรุปที่ทรงพลัง อนาคตของคุณไม่ใช่ถนนว่างเปล่าที่คุณต้องสร้าง แต่มันคือมหานครที่สร้างเสร็จแล้ว ที่เต็มไปด้วยถนนทุกสายที่คุณจะจินตนาการได้ หน้าที่ของคุณไม่ใช่วิศวกรผู้สร้างถนน แต่คือนักเดินทางผู้เลือกเส้นทางที่จะเข้าไปสัมผัส จงเลือกและจงเชื่อในความเป็นจริงที่คุณได้เลือก แล้วโลกทั้งใบจะจัดเรียงตัวเองเพื่อสะท้อนการตัดสินใจของคุณ คำแนะนำส่งท้าย คืนนี้ก่อนนอน ลองเลือกสถานีปลายทางของคุณ แล้วฝึกปรับจูนคลื่นไปที่นั่นดูนะคะ คุณจะพบว่าการเดินทางที่น่าตื่นเต้นที่สุด ไม่ใช่การเดินทางไปข้างหน้า แต่เป็นการเดินทางเข้าสู่ข้างในค่ะ